ไฟรักตอนที่ห้าสิบห้า หลังจากเมื่อคืนนอนกอดกัน เช้านี้ บรรยากาศมันก็ดูสดใสเป็นพิเศษ ธนพล ทานอาหารเช้าแบบง่ายๆข้าวต้มกุ้ง อร่อยมากเลย ฉันขออีกชามหนึ่งนะ ได้สิครับ มอมอตักข้าวต้มกุ้งเพิ่มให้กับเขา แต่เขาก็เอาแต่นั่งมอง ขอ แต่กลับไม่ยอมกิน ป้อนฉันหน่อยสิ ต้องป้อนเลยเหรอครับ ใช่สิ ป้อนฉันไม่ได้เหรอ เออไม่ดีมั้งครับคุณทานเองดีกว่าผมไม่สะดวก แค่นี้ก็ทำให้ไม่ได้แล้วที่เรานอนกอดกันเมื่อคืน เออ นั่นมันก็ไม่เห็นเกี่ยวกันเลยนี่ครับ เมื่อคืน รู้ตัวไหมว่านอนทับแขนฉัน ฉันยังปวดอยู่เลย นี่ผมนอนทับแขนคุณเหรอ ก็ใช่น่ะสิ คิดว่าฉันโกหกเหรอ เออไม่ครับผมป้อนคุณก็ได้ ธนพลถึงกับยิ้มเมื่อมีคนป้อนเขาก็ต่ออีกชามเป็นสาม ทำเอามอมอ ก็อึ้งไปเหมือนกัน ธนพลจะไม่ทานข้าวเยอะขนาดนี้ ฉันอิ่มแล้วขอบใจมาก ก็น่าจะอิ่มหรอก สามแล้วนี่ ไฟจะกลับบ้านวันไหนบอกหรือเปล่า เปล่าครับ ถ้าอย่างนั้น ฉันจะมานอนที่นี่เป็นเพื่อนแล้วกัน ครับ แค่ครับเองเหรอ ขอบคุณมากครับที่มานอนเป็นเพื่อน ดี เอาไว้ เราค่อยพูดเรื่องแต่งงานกัน แต่งงาน จะตกใจทำไมยังไงเราก็ต้องแต่งงานกันอยู่ดี แต่ผมยังไม่พร้อมเลย แต่ฉันพร้อมแล้ว แล้ว เลขาจูน กับหนำเตยล่ะครับ สองคนนั่น สองคนนั่นก็เป็นเมียฉันอยู่แล้ว ไม่เห็นจะเกี่ยวกัน เออ ครับ ทำไมง่ายจัง ผมดูง่ายเหรอ ก็รับปากฉันง่าย จนฉันคิดว่า คิดว่าอะไรครับ จะเบี้ยวฉันไง ผมจะเบี้ยวคุณทำไมเล่า ก็ผม ผมอะไร หรือว่า ไม่ไม่ครับผมไม่ได้ชอบคุณซะหน่อยเพียงแต่ว่า ผมคิดดูแล้ว ว่ายังไง อยู่กับคุณก็สบายไปทั้งชาติโดยไม่ต้องทำอะไร <laughs> ถ้าอยากสบายก็รีบแต่งงานกับฉันเร็วๆพรุ่งนี้เลยเป็นไง ไม่นะครับมันเร็วเกินไป แต่ว่า คุณปวีจะยอมเหรอครับ ขนาดนี้แล้ว คงไม่ยอมไม่ได้หรอก เตรียมตัวเอาไว้กันแล้วกัน นี่คุณ จะแต่งจริงๆเหรอครับ มันไม่ใช่เรื่องที่จะมาล้อเล่นนะ เตรียมตัวเอาไว้ เดี๋ยวฉันจะให้หนามเตย กับเลขาจูนมาที่นี่ ทำไมล่ะครับ ก็อยู่เป็นเพื่อนไงช่วยเตรียมตัวอะไรด้วย เดี๋ยวฉันจะส่งช่างมาวัดตัวตัดชุดเจ้าสาวฮะ จะหาทำไม เออ ครับ เมื่อมอมอ จะได้แต่งงาน เป็นคนเดียวที่ธนพลยอมแต่งงานด้วย หนามเตย แทบอยากร้องกรีดเมื่อธนพล โทรมาบอกเขาและให้เขาไปหามอมอที่บ้าน แกอย่ายอมนะหนามเตยเดี๋ยวฉันจะไปกับแกด้วยไปจัดการมัน ถ้าฉันทำได้คงไม่ต้องถึงมือแกหรอกมีนา หนามเตยนี่แกจะยอมเหรอ แกเป็นเมียคนแรกของคุณพลเลยนะ แล้วไงล่ะ ฉันทำอะไรได้ ถ้าฉันทำอะไรมัน คุณพลคงไม่เอาฉันไว้แน่ ก็ฉันบอกอยู่นี่ไงว่าเดี๋ยวฉันจัดการให้ มีนา เอาเถอะน่า ฉันจะจัดการเอง เลขาจูน มาก่อนหนามเตยมายินดีกับมอมอ ดีใจด้วยนะมอมอ ดีใจ เลขาจูนไม่เสียใจเหรอ ไม่เสียใจหรอก มีแต่จะกลัว ว่ามอมอจะไม่ยอมนะสิ แล้วคุณพลใช้กำลัง จุกเลยนะนั่นน่ะ อืม ฉันยังอิจฉาเลขาจูน ทำไมเลขาจูนถึงไม่อิจฉาฉันเลย มีอะไรน่าอิจฉา ก็คุณธนพล ไปอยู่กับเลขาจูนทั้งคืน อ๋อเรื่องนี้เอง อยู่ทั้งคืนก็ใช่ว่าจะดีนะ ถึงจะมีความสุขแต่ก็ระบมไปทั้งตัว คุณธนพลน่ะ แรงเยอะเป็นบ้าไม่รู้ว่าไปเอาเรี่ยวแรงมาจากไหน จริงเหรอ ใช่ แต่มอมอไม่ต้องกลัวนะ คุณธนพลรักมอมอ คงไม่ทำอะไรรุนแรงหรอก ไม่ต้องกลัวไป ว่าได้เหรอ เมื่อคืนนอนกอดกันเขายังกอดฉันแน่นจ้ะ ฮะ นอนกอดกันแล้วเหรอ อืมแค่นอนกอดกันเท่านั้นนะ ยินดีด้วย ยินดีด้วยหมายความว่ายังไง ยินดีที่รอดมาได้ไง เพราะถ้าเป็นคนอื่นคงไม่รอด บอกเลยว่าคุณธนพล ต้องรักมอมอมาก ไม่อย่างนั้นทำแบบนี้ไม่ได้แน่ มอมอยิ้มไม่อาย แทบจะไม่กล้ามองหน้าเลขาจูน เมื่อหนามเตยมา พร้อมกับมีนา ก็วางท่าเหมือนเป็นเจ้าของบ้าน อยากจะกินนู่นอยากจะกินนี่ สั่งของมาเยอะแยะแล้วให้มอมอจ่าย คนขี้เหนียวอย่างมอมอมีเหรอจะยอม สั่งเองก็จ่ายเองสิ หน่อยนะ กล้าพูดอย่างนี้เชียวเหรอ แกเป็นเจ้าของบ้านแกก็จ่ายสิ มีนาพูดสวนและทำท่าจะสั่งของมาเพิ่มอีก ทำให้เลขาจูนต้องเบรกทั้งคู่ ยอมเป็นคนจ่ายเงินเองเพราะไม่อยากให้เกิดเรื่อง หนามเตยพูดอะไรหน่อยสิ มีนาจะสั่งของมาเยอะแยะแบบนี้ไม่ได้นะ ฉันจะพูดอะไรได้ เลขาจูนก็พูดกับมีนาเถอะ ฉันก็ไม่รู้จะพูดยังไง ฉันเป็นเพื่อนกับไฟ มีนาก็เหมือนกัน ฉันจะสั่งอะไรได้ ไม่ใช่ลูกน้อง เหมือนใครบางคน ฟังแล้วก็เจ็บจี๊ดมอมอถึงกับขึ้น เลขาจูนรีบดึงแขนมอมอเข้าไปในครัว ใจเย็นนะมอมอ พอเขาคนเดียวจะให้มาทำไมก็ไม่รู้ เออ เอาอย่างนี้ไหมเดี๋ยวฉันโทรไปบอกคุณพลให้คุณพลบอกให้หนำเตยกลับไป ไม่ได้เดี๋ยวจะหาว่าฉันกลัว อ้าว แบบนี้ จะมีเรื่องกันไหมเนี่ย ไม่มีหรอก มีแต่เลือดมอมอ เลขาโจร เราออกไปกันเถอะเออไม่มีเรื่องแน่นะ ไม่มี เมื่อทั้งคู่ออกมาช่างตัดเสื้อก็มาพอดี แต่วัดตัวของน้ำเตยและมีนากร แบบก็เลือกก่อนทุกอย่างก่อนหมด รวมถึงเนื้อผ้าที่จะมาทำการตัดเย็บ ทั้งแบบทั้งผ้าดูหรูหราเกินหน้าเจ้าสาว แถมยังเลือกสีที่เหมือนกันซะอีกเหมือนเป็นเจ้าสาวเอง ไม่ใช่แค่หนามเตยมีนาด้วย และเกิดการทะเลาะกัน เพราะมอมอไม่ยอม ถ้าจะเลือกเหมือนกันขนาดนี้ ก็ไปขอเป็นเจ้าสาวเลย แล้วไล่ให้กลับไป น้ำเตยกับมีนาไม่ยอมกลับ มอมอเดินกลับเข้าไปในห้องพร้อมกับลากปืนออกมา ปืนที่ธนพลเคยให้ไว้ที่ออฟฟิศ เมื่อเห็นปืนมีนาถึงกับสะดุ้ง รีบหลบหลังน้ำเตย นี่จะทำอะไรนะมอมอเกินไปแล้วนะถึงขั้นต้องใช้ปืนเลยเหรอใช่ ไป ทั้งคู่นั่นแหละ มีสิทธิ์อะไรมาไล่ฉัน ฉันจะฟ้องคุณพล แต่ฟ้องไฟก่อนเพราะไฟมา มาเพราะธนพลบอก ให้มาช่วยเลือกชุด เพราะกำลังจะแต่งงานกับมอมอ มาถึงแล้วไม่คิดว่าคนทั้งคู่กำลังทะเลาะกัน มอมอถือปืนอยู่ในมือ ไฟดูมันสิมันจะฆ่าฉันดูมัน มอมอเกิดอะไรขึ้น เก็บปืน คุณไฟ เลขาจูนเอาปืนไปเก็บ เลขาจูนรีบดึงปืนออกจากมือของมอมอ จากนั้นก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้น คิดแล้วว่ามันต้องมีปัญหา ปัญหามาจากใครก็ไม่รู้ แต่คนนอกต้องออกไป ไฟไล่มีนากลับไป มีนากดมาก นี่แกไล่ฉันเหรอใช่ จะไปดีๆหรือจะให้ฉันบอกพี่พล ได้วันนี้เป็นวันของพวกแกนี่ ฉันไปก็ได้เดี๋ยว อะไรอีก มีนาที่กำลังลุกเดินออกไปหันกลับมามองหน้าของไฟ ฉันเป็นเพื่อนกับแกมานานฉันรู้จักนิสัยแกดี อย่าทำเหมือนวันนี้อีก ที่ผ่านมาฉันจะไม่ถือ แต่ถ้าหากแกยังทำ ฉันคงไม่ปล่อยแกไว้ ไอ้ไฟ ถึงมีนาจะโกรธมากแต่เขาก็ยังกลัว ตอนนี้ไฟมีฐานะไม่ธรรมดาเป็นลูกชายของมาเฟีย เขาอาจถูกกำจัดได้ง่ายๆ พอเหลือแต่น้ำเตย ก็ใช่ว่าจะไม่มีฤทธิ์มีเดชเพราะยังไงก็เป็นเมียธนพล ทำไมแกจะไล่ฉันอีกคนหนึ่งเหรอ ฉันไม่ไล่แกหรอก เพราะพี่พลเชิญแกมาจะไล่ได้ยังไง ตามสบายนะหนามเตย ไอ้ไฟแกไม่ต้องพูดประชดฉัน ฉันพูดประชดตรงไหน ฮึน้ำเตยเหมือนหัวเดียวกระเทียมลีบแค่ไฟก็สู้ไม่ได้แล้ว ไม่ต้องพูดถึงสองคนนั้นเลย มอมอนั่งหน้าบึ้ง ตอนนี้เขาก็เริ่มไม่ชอบหนามเตยแล้วเขาอุตส่าห์ใจกว้าง ให้เป็นเมียอีกคนของธนพล นอกจากจะใจแคบแล้วยังเห็นแก่ตัวอีกด้วย มอมอ เลือกชุดได้หรือยัง ได้แล้วครับ งั้นดีเลย เดี๋ยวพี่พลก็คงมา จริงเหรอคุณนพลจะมาแล้วเหรอ น้ำเตยถามอย่างดีใจพอไม่อยากอยู่กับทั้งสามคน เมื่อธนพลมาหนามเตยก็เปลี่ยนไปเหมือนเป็นคนละคน จากที่ชังหน้าทุกคนตอนนี้กลับมายิ้มแย้ม ดีใจที่ได้มา วัดตัวตัดชุดที่นี่ ธนพลนั่งข้างหนามเตย โดยนั่งฝั่งตรงกันข้ามกับมอมอที่นั่งอยู่กับไฟ แล้วก็เลขาจูน เลือกชุดกันได้แล้วใช่ไหม ครับเลือกได้แล้ว มอมอตอบห้วนๆธนพล ถึงกับจ้องหน้า เลือกได้แล้วจริงเหรอ เดี๋ยวฉันเลือกให้ดีกว่า เอาก็ไหนคุณให้ผมเลือก ถ้าคุณจะเลือกเองตั้งแต่แรกมาให้ผมเลือกทำไม น้ำเตยถึงกับยิ้มเยาะ มอมอพูดแบบนี้ เท่ากับยั่วยุให้ธนพลโกรธ ดีธนพลจะได้ยกเลิกงานแต่ง แต่ธนพลกับยิ้ม และให้มอมอไปทำอาหารแทน เพราะอยากทาน ฝีมือการทำอาหารของมอมอ หนามเตยถึงกับมองหน้าเขา ผมก็ทำอาหารได้นะครับ ไม่ต้องหรอก ไม่ดีเหรอจะได้ไม่ต้องเหนื่อย ไฟถึงกับยิ้ม พี่พลมาเร็วจริงนะครับ พี่ก็ไม่อยากให้ใครรอนาน ยิ่งรู้ว่าไฟจะมา เสร็จธุระพี่ก็เลยมาเลย แล้วเลดิโน่ล่ะ เดี๋ยวก็ตามมาครับ ถ้างั้น พี่ขอให้เลขาจูนกับน้ำเตยพักที่นี่นะ ครับพี่พล ธนพลขอตัวขึ้นไปอาบน้ำ เมื่อไฟอยู่ตามลำพังกับน้ำเตย ก็เลยพูดความในใจกับน้ำเตยไปหลายอย่าง น้ำเตยแทบอยากจะร้องไห้ ธนพลรักมอมอ แล้วที่ธนพลเลือกให้น้ำเตยอยู่ต่อ ก็เพราะมอมอขอไว้ เพราะทุกคนก็คือเมีย รักธนพลเหมือนกัน ถ้าไม่ได้มอมอ น้ำเตยก็ไม่ต่างอะไรจากมีนา แล้วก็ขวัญชัย ดีไม่ดีอาจแย่ไปกว่านั้นเพราะหนามเตยไม่มีทางทำใจได้ ฉันไม่ได้เข้าข้างใครนะ แต่ฉันอยากให้แกคิดให้มาก ก่อนที่จะทำอะไร แกก็น่าจะรู้ว่าพี่ชายฉันเลือกมอมอตั้งแต่แรก ฉันเตือนด้วยความหวังดี หวังดีประสงค์ร้ายนะสิ ฉันไม่มีทางเลือกใช่ไหม มีสิ ใช่ว่าจะไม่มี ทางไหนกัน เลิกรักพี่ชายของฉัน แล้วไปซะ มันไม่ได้ต่างกันเลย เพราะไม่มีทางไหนที่ธนพลจะเลือกเขา ทางเดียวที่จะอยู่กับเขาได้ คือทำใจให้เหมือนเลขาจูน